สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าแพเสนอ แนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทย รับมือ รู้ทัน ฟื้นฟู ตามแนวทาง สี่ห้าสาม model จากสถานการณ์ปัจจุบัน อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมเป็นประจำ ทั้งพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม น้ำท่วมซ้ำซาก ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวนยางพารา ปาล์มน้ำมัน และพืชอื่นๆ ทำให้เกษตรกรต้องประสบความเสียหาย สูญเสียรายได้ สาเหตุจากฝนตกหนัก การระบายน้ำไม่ทัน และการไหลหลากของน้ำจากพื้นที่สูงสู่พื้นที่การเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอท่าแพ ได้นำ model สี่ห้าสาม ชี้แจงให้แก่หัวหน้าส่วนราชการเพื่อเตรียมความพร้อม
จะมีเขาเรียกว่ากรมได้ออก model นะครับ เป็น model เรียกว่า model สี่ห้าสาม ซึ่งเป็นแนวทางการจัดการน้ำท่วมในภาคเกษตรนะครับ ก็จะ
พร้อมชี้แจงรายละเอียดในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกรกฎาคม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ก็เป็นการเตรียมการเพื่อการรับมือสถานการณ์นะครับเพื่อลดผลกระทบนะครับก็ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็ได้
ประชาสัมพันธ์ต่อในพื้นที่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ การเตรียมการป้องกันและบริหารจัดการภัยพิบัติภาคเกษตรนะครับ ในช่วงฤดูฝนปี
ออกมาตรการสี่ห้าสามหรือว่าสี่ห้าสามโมเดลนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ยังไม่เริ่มเพาะพืชนะครับ
ก็จะเป็นการ
ทางที่อำเภอนะครับ
ชี้แจงในเรื่องของ
โดยกองป้องกัน
สี่แรกก็คือจะเป็นแนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทยสี่ระยะนะครับก็จะประกอบด้วยระยะ
กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอนะครับก็ได้หนังสือสั่งการลงไปแล้วนะครับ ถึงทุกๆส่วนราชการนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็
ลดผลกระทบ ระยะเตรียมความพร้อมระยะตอบสนองและก็ระยะฟื้นฟูนะครับ
ทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ
ห้าก็คือจะเป็นห้ากลุ่มพืชหลักนะครับก็จะได้แก่
คือในช่วงนี้ ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมาแล้วนะครับ
พืชไร่นะครับ พืชสวนพืชผัก พืชน้ำมันและก็ข้าวนะครับ
ซึ่ง
ในส่วนของสามก็คือจะเป็นสามเครื่องมือสำคัญนะครับก็จะประกอบด้วยพื้นที่ความเสี่ยงหรือว่า
คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนปีนี้นะครับก็คิดว่าจะมากกว่า
Flood Risk Map นะครับ แล้วก็ระบบเตือนภัยนะครับ แล้วก็ การมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ขออนุญาตอธิบายรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของ model สี่ห้าสามนะครับสำหรับ การจัดการในส่วนของระยะ การจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทยนะครับ ระยะแรกระยะที่หนึ่งในระยะลดผลกระทบเนี่ยก็คือในการปฏิบัติก็จะหมายถึงการวางผังแปลงการ
สามหรือว่าสี่ห้าสาม model นะครับ ก็ จะเป็นการ ชี้แจงในเรื่องของ
สร้างเครือข่ายป้องกันเครือข่ายป้องกันแปลง
สี่แรกก็คือจะเป็นแนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทยสี่ระยะนะครับก็จะ
แล้วก็ในการ เลือกพันธุ์พืชที่จะมาปลูกนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่ระยะที่ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ
ประกอบด้วยระยะลดผลกระทบ ระยะเตรียมความพร้อมระยะตอบสนองแล้วก็ระยะฟื้นฟูนะครับ
ในส่วนของระยะที่สองระยะเตรียมพร้อมเนี่ยก็หมายถึงการติดตามสำรวจสถานการณ์ความเสี่ยง
ห้าก็คือจะเป็นห้ากลุ่มพืชหลักนะครับก็จะได้แก่
ตามช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็การเฝ้าระวังนะครับ
พืชไร่นะครับ
แล้วก็มีการ
พืชสวน พืชผัก
เก็บ
พืชน้ำมันและก็ข้าวนะครับ
เอาเพื่อหา ว่าสามารถ
ในส่วนของสามก็คือจะเป็นสามเครื่องมือสำคัญนะครับก็จะประกอบด้วยพื้นที่ความเสี่ยงหรือว่า
ได้ว่าลดความเสียหายภาพรวมอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีการเตรียม
flood risk map นะครับแล้วก็
อะไรต่างๆนะครับ ในของ
ระบบเตือนภัยนะครับ
ของระยะที่สามระยะตอบสนองเนี่ยก็จะเป็นการเร่งการระบายน้ำนะครับหรือว่าการเตรียมอากาศนะครับในน้ำเตรียม
แล้วก็ การมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ขออนุญาตอธิบายรายละเอีย คร่าวๆในส่วนของ
รวมถึงการป้องกันโรคพืชต่างๆและก็การช่วยเหลือฉุกเฉินณ
โมเดลสี่ห้าสาม นะครับ สำหรับ การจัดการในส่วนของ
ตอนที่เกิดเหตุนะครับ
ระยะ
ส่วนระยะที่สี่จะเป็นระยะฟื้นฟูซึ่งจะเป็นการฟื้นฟูให้
การจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทยนะครับระยะแรกระยะที่หนึ่งในระยะลดผลกระทบเนี่ยก็คือในการปฏิบัติก็จะหมายถึงในส่วนการวางผังแปลงในการ
การ เก็บเกี่ยวผลผลิตและการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรกลับมาเหมือนเดิมเร็วที่สุดนะครับ
สร้างเครือข่ายป้องกันโครงข่ายป้องกันแปลงและก็ในการเลือกเลือก
ก็จะเป็นการเตรียมพื้นที่ฟื้นฟูพืชนะครับแล้วก็ มีการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการในการสนับสนุนพันธุ์พืชต่างๆนะครับเพื่อ
พันธุ์พืชที่จะมาปลูกนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่ และก็บริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ
ไปฟื้นฟูอาชีพให้กลับมาสู่ระบบปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ
ในส่วนของระยะที่
ทั้งนี้เกษตรกรสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม สี่ห้าสาม โมเดล ได้ที่ คิว อาร์ Code ที่แสดง พื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ เกษตรกรเตรียมตัว เจ้าหน้าที่เตรียมการ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ